你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ บทที่ สิบสี่ วันนี้เราเรียนบทที่ สิบสี่ นะคะเด็กๆ第十四课。来，我们来看一看หนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง ป้าป่า มาม่า คุณพ่อ คุณแม่认一认มารู้จักกัน跟老师读อ่านตาม老师นะคะเด็กๆ เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็อ่านตาม老师ป้าป่า ป้าป่า ป้าป่า ป้าป่าคือคุณพ่อ อืม อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ ป้าป่า真棒อ่านตาม老师ค่ะ 妈妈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 คือคุณแม่ อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบนะ 妈妈妈妈真棒跟老师读อ่านตาม老师นะ哥哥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 คือพี่ชาย อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ哥哥真棒อ่านตาม老师นะ姐姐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 คือพี่สาวอ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ姐姐姐姐真棒跟老师读弟弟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 คือน้องชาย อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ弟弟弟弟真棒อ่านตาม老师ค่ะ妹妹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 คือน้องสาวอ่านตาม老师หนึ่งรอบนะ妹妹妹妹真棒连一连โยงเส้นจับคู่กันหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม ค่ะเด็กๆ เปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม เรามาโยงเส้นกันนะคะ โยงเส้นกัน โอเค เด็กๆ ตอนนี้เรามาดูโยงเส้นกันนะ รูปภาพที่หนึ่งคือคุณพ่อใช่ไหมคะ รูปภาพที่หนึ่งป้าปะ ป้าปะ งั้นตอนนี้เด็กๆ เรามาดูรูปภาพที่สอง รูปภาพที่สองคือคุณแม่ คุณแม่คือมาม่า โยงเส้นไปหามาม่าเด็กๆโยงเส้นนะคะโยงเส้นพร้อมๆเราชื่อมาม่า มาม่า งั้นตอนนี้เรามาดูรูปภาพที่สามรูปภาพที่สามคือพี่ชาย พี่ชายคือเก้อเกอ เด็กๆเก้อเกออยู่ไหนนะเก้อเกอ อยู่นี่ เด็กๆโยงเส้นไปเก้อเกอ เก้อเกอ ต่อมาเด็กๆเรามาดูรูปภาพที่สี่รูปภาพที่สี่คือ พี่สาว พี่สาวคือเจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ยอยู่ที่นี่ค่ะเด็กๆโยงเส้นไปเจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย ต่อมาเรามาดูรูปภาพที่ห้า รูปภาพที่ห้าคือน้องสาว น้องสาวคือไม่ไม่ ไม่ ไม่โยงเส้นค่ะเด็กๆไม่ ไม่ ต่อมาเรามาดูรูปสุดท้าย รูปที่หกคือน้องชาย น้องชายงั้นก็เหลือ ตี้ติ ตี้ติ โอเค เด็กๆโยงเส้นเสร็จยัง มาอ่านตามเหล่าชื่อรอบนึงนะ อ่านตามรูปภาพนี้นะคะ เด็กๆมาอ่านตามเหล่าชื่อ ป้าปะ ป้าปะ มา ม่า มาม่า 哥哥哥哥姐姐姐姐妹妹妹妹弟弟弟弟เก่งมากเจินปัง วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะเด็กๆ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ再见，同学们再见。